วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir four ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลย
โอเคครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเมียฟูทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการปล่อยบอทนะครับผมซึ่งเราจะปล่อยบอท ใน map นะครับ map ใหม่แล้วกันนะเออ map สำหรับเพื่อนๆที่ขึ้นเลเวลมานะครับหกสิบนะครับถึงเจ็ดสิบละกันนะครับผมจุดปล่อยบอทเลเวลหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยตรงไหนจะดีหรือไม่ดีเราไปดูพร้อมๆกันครับผมและผมก็บอกก่อนเลยว่าผมยังไม่สำรวจนะครับว่าที่ไหนเป็นที่ดีผมจะสำรวจไปกับพร้อมๆเพื่อนๆนะครับตรงนี้เลยนะครับผมหกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับช่วงที่เราจะอัพเวลนะโอเค เราจะอัพเวลที่ไหนดีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปในพื้นที่นะครับผมอ่ะ ช่วงที่ผมบอกก่อนเลยว่าเลเวลนะครับผมเลเวลของมอนเนี่ยผมแนะนำก่อนเลยว่า อ่า เราจะไม่สนส่วนล่างและส่วนบนแล้วนะครับเราจะไปเน้นในส่วนของหุบเขาอสรพิษนะครับแล้วก็ ในส่วนของเหมืองร้างนะครับ อ่ะเราจะโฟกัสไปที่สองจุดนี้นะครับว่า ค่า อี พี นะครับของมอนเนี่ยแต่ละจุดนะครับมันได้เท่าไหร่นะเราจะเน้นอยู่สองจุดนะครับเพราะว่า เลเวลนะครับถ้าเลเวลหกสิบเนี่ยมันฟาร์มในส่วนล่างส่วนบนได้นะครับอ่าแล้วก็หุบเขาอสรพิษเนี่ยคือชั้นหนึ่งได้นะชั้นหนึ่งได้แต่ชั้นสองมันค่อนข้างที่จะหนาไปนะครับผมอ่า สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเลเวลช่วงของผมนะช่วงหกสิบห้าเนี่ย ก็สามารถฟาร์มในชั้นสองชั้นสามได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับผมอันดับแรกนะก่อนที่เราจะไปดูว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยมันให้ค่า อี พี เท่าไหร่นะครับเรามาดูในส่วนของเซตฟาร์มกันดีกว่านะครับผมเซตฟาร์มนะในส่วนของเซตสัตว์นะครับผมเราเซตกันก่อนนะครับซึ่งสัตว์ที่ ใช้ฟาร์มใน อี พี นะครับก็จะเป็นนกกระจิบนั่นเองนะ แล้วก็หมูนะครับแล้วก็หมาป่าแดงนะครับผม ไอในส่วนของเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับมันก็จะให้ในส่วนของเงินเนาะเงินในการล่านะนี่ ก็ถ้าใครมีอะไรที่ดีๆนะครับก็ยัดเข้าไปแทนได้นะเออผมมีเท่านี้ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้แบบมีโชคอะไรแบบติดสัตว์แดงสัตว์อะไรกับเพื่อนๆนะครับอ่ะเราเอาแค่เท่าที่เราจับต้องได้แล้วกันนะครับในส่วนของสมบัติวิญญาณนะครับสมบัติวิญญาณก็ ก็เพื่อนๆรู้แล้วนะครับผมก็จะเป็น ที่ให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับสีฟ้ากับสีเขียวนะที่ยัดเข้าไปในหนึ่งตัวได้นะครับผมเรายัดเข้าไปทุกตัวเลยละกันนะครับ อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของศิลานะครับผมในส่วนของศิลาเวทนะ ศิลาปีศาจนั่นเองนะครับศิลาปีศาจก็เราจัดเซต เป็นชุดฟาร์มละกันนะครับนี่มันจะเราไม่ต้องไปสนค่า ซี พี ที่เราตกนะครับเราใส่เซตฟาร์มเนาะเซตฟาร์มที่เราจัดแล้วนะครับก็จะเป็นเม็ดสีเหลืองล้วนนะครับผมในส่วนของค่าออฟก็จัดให้ตรงกับสายเราละกันนะครับ หุบเขาอสรพิษละกันนะครับเรามาดูตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามนะชั้นสี่เนี่ยไปไม่ได้อยู่แล้วครับผม <laughs> มอนค่อนข้างเยอะนะครับเราเริ่มจากชั้นหนึ่งเลเวลสี่สิบเจ็ดละกันนะครับเราไม่เอาสี่สิบห้านะสี่สิบห้ามันจะง่ายเกินไปนะครับเราเน้นไปที่เลเวลของเราเป็นหลักนะครับช่วงการฟาร์มนะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบละกันนะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบนะเลเวลเราจะอัพ boost level นะครับปล่อยบอทยังไงนะสี่สิบห้าก็คือหกสิบเริ่มได้นะครับได้นะสี่สิบห้านะอย่าเยอะครับผมมันเดี๋ยวเราจะบอทยืนเมืองนะครับ ตื่นเช้ามายืนเมืองนะไม่เอานะครับบอทนะ โอเค เรามาดูในชั้นแรกนะครับเลเวลสี่สิบเจ็ดของมอนนะเออมันได้ตัวละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองกันก่อนนะครับ ปั๊มปั๊มปั๊มลองไปทีละตัวนะ ปั๊มอันนี้ได้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับต่อตัวนะค่อนข้างเยอะนะเยอะไหมว่าเยอะนะครับผมถ้าผมจะฟาร์มปล่อยบอทจริงๆผมก็ฟาร์มปล่อยบอทชั้นนี้เลยนะครับเมื่อคืนก็ปล่อยบอทชั้นนี้แหละได้ตั้งหลายเปอร์นะเออคุ้มนะครับผมโอเคเรามาดูชั้นสองนะครับชั้นสองนี่เลเวลสี่สิบแปดนะครับโอเคเราไปดูชั้นสองนะ มา เฮ้ยบอสไม่เอา โอเคครับชั้นสองนะเดี๋ยวเราตีกันไปก่อนมันจะเริ่มหนาขึ้นนะครับดูเลือดนะ หมื่นห้าพัน นะครับของมอนนะ ถ้าใครไม่ไหวก็อย่าเอานะครับอันนี้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับต่อตัวนะครับเออ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อตัวนี้ก็ ก็โอเคนะได้เยอะกว่าชั้นแรกมานิดนึงนะครับผมประมาณสี่สิบเนาะสี่สิบเปอร์ได้นะเอ้ยไม่ใช่สี่สิบเปอร์สี่สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวเราตีบอสให้มันแตกก่อน ไหนๆก็มาแล้วนะครับโอเคดอกยาศีลธรรมสีขาวดีกว่าไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวเราจากนั้นเราไปดูเลเวลสี่สิบเก้านะครับในชั้นสองนะ อ่ะ อุ้ยเจอบอสอีกแล้ว ตกใจพญานาคนะครับ ปั๊บ อ่าอันนี้คือเลเวลสี่สิบเก้านะครับในชั้นสองนะเดี๋ยวเราลองไปทีเลเวลนะครับ โอเคอันนี้ได้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับผมอู้ค่อนข้างเยอะนะตามเลเวลนะตามเลเวล ได้เยอะได้เยอะครับผมเลเวลสี่สิบเก้านะครับ เรามาดูในส่วนของเลเวลห้าสิบละกันนะครับผม มอนเลเวลห้าสิบนะ ปั๊บอ่า อันนี้ชั้นสองอยู่นะครับผม เมื่อกี้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะ มา อุ้ยนี่เริ่มยากแล้วนะเริ่มหนาแล้วครับผมเริ่มตียากแล้วเริ่มจบมอนยากแล้วผมนะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับไม่ต่างกันเยอะนะครับเลเวลสี่สิบเก้ากับเลเวลห้าสิบนะครับ ผมแนะนำเลยว่าไปสี่สิบเก้าดีกว่านะครับอย่ามาห้าสิบเลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะเท่ากันนะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวชั้นสองเดี๋ยวเราไปดูในตรง อ่า ห้องลับละกันนะครับห้องลับมันได้เท่าไหร่นะไป ไปดูห้องลับในส่วนของห้องลับอ่า สองขีดสองนะครับมา เขาวงกตอสรพิษนะครับผมตรงนี้นะ ในส่วนของห้องลับมาตีแต่ละตัวก่อน ดูก่อนดูก่อนดูก่อน อันนี้เวลห้าสิบนะเวลห้าสิบครับห้องลับนะ ห้องลับชั้นสองนะครับปั๊บ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับผม อ๋อถือว่า โอเคนะไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่โอเคเดี๋ยวเราออกก่อนนะเดี๋ยวเราไปในส่วนของชั้นสามนะครับออกก่อนออกก่อนตรงนี้ปล่อยได้นะแต่ว่าห้องลับผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ครับตอนแรกผมแนะนำอยู่นะ ถ้าไปห้องลับไปห้องลับที่เป็น safe zone นะครับอย่ามาห้องลับที่เป็น danger นะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับมันอันตรายนะ เราจะยินเมืองนะครับผม จากนั้นเราไปที่ชั้นสามนะครับเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วกันนะครับผมอัพขึ้นมานิดนึง เมื่อกี้เราได้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับในชั้นสองเลเวลห้าสิบนะ ทีนี้เราไปที่เลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับผมในชั้นสาม เดี๋ยวดูค่า อี พี มันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยสรุปกันนะครับว่าตรงไหนที่ อ่าดีไม่ดีนะอุ้ยนี่ได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ครับผม เยอะมากนะ ก็เลเวลห้าสิบอ่าหกสิบห้านะครับถ้าเป็นผมนะไหวนะครับไหวไหวไหว เออไหวไหวไหว ต้องอ่าถ้าเป็นหอกนะผมแนะนำว่าให้กดอ่าดูดเลือด auto ก็ได้ครับถ้าปล่อย bot นะถ้าปล่อยฟาร์ม bot นะครับผม โอเคเราสรุปแล้วกันนะครับผมซึ่ง เราจะสรุปแล้วนะครับก็ที่เราดูนะครับ จุดที่ เลเวลนะครับอยู่ในช่วงหกสิบ หกสิบถึงหกสิบห้าแล้วกันนะครับหกสิบห้าแล้วกันนะถ้าเราพูดถึงหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเนี่ยผมคิดว่าเราไปพูดถึงเหมืองร้างสองกับเหมืองร้างสามนะครับแล้วก็ค่อยไปเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราเปรียบเทียบวันนี้นะครับเราเปรียบเทียบในส่วนของเขาวงกตชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับ แล้วเปรียบเทียบในส่วนของเหมืองร้างหนึ่ง กับเหมืองร้างสองอ่าเหมืองร้างสองจะได้ค่า อี พี นะครับ ค่า อี พี เท่ากันกับ หุบเขาวงกตอสรพิษนะครับชั้นสามนะ จะได้ค่า อี พี นะครับเท่ากันเลยนะครับแต่ในส่วนต่างของเรื่องของเลเวลของมอนนะครับมันจะต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าในส่วนของ อี พี ที่ได้เท่ากันนะหุบเขาอสรพิษชั้นสามนะครับจะเท่ากันกับ เหมืองร้างสองนะครับเออนี่คือค่า อี พี ที่มันได้เท่ากันนะครับแล้วในส่วนของเหมืองร้างหนึ่งนะครับเหมืองร้างหนึ่งค่า อี พี จะได้เท่ากันกับหุบเขาอสรพิษชั้นสองนะครับเออจะได้เท่ากันนะ กับชั้นสองนะครับในเลเวลประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ นะครับแล้วทีนี้นะครับ ที่เราเปรียบเทียบแล้วว่าจุดไหนนะครับที่สมควรที่จะฟาร์มแล้วได้ค่า อี พี ที่คุ้มกว่านะครับผม ให้คำตอบได้เลยก็คือว่าให้เราไปฟาร์มที่เหมืองร้างดีกว่าเข้าหุบเขาอสรพิษนะครับผม ตรงนี้นะครับจุดจุดที่ดีที่สุดก็คือเหมืองร้างหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำก็คือจุดนี้นะครับนี่จุดนี้จะทำให้เราได้เห็นมอนนะครับที่มันอยู่ติดกันและถี่กันมากมากกว่านะครับ ซึ่งเวลาเราปล่อยบอทมันก็เราจะได้ค่า อี พี ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเราจบมอนได้นะครับ มันได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใช่ไหมแล้วเราก็ไหวนะครับในช่วงเลเวลที่ประมาณนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับผมในส่วนของหุบเขาอสรพิษชั้นสองกับ มอนห้าสิบนะครับเราไม่ไหวนะเราไม่ไหวนะครับเพราะว่า ในเรื่องของพิษนะครับพิษของ งูนะครับค่อนข้างแรงแล้วก็ มอนค่อนข้างตีแรงนะครับเพราะว่าในส่วนของบอสบอสนั่นเองนะครับทำให้เราอาจจะตายและยืนเมืองได้นะครับไม่ดีนะนี่นี่เห็นไหม ผมว่าแตกแน่นอนชุบดูเลือดก่อนครับแงบนี่เราไม่ตายนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะว่าถ้าเราปล่อย ปล่อย บอทนะครับทิ้งไว้ให้เรากด auto นะครับ skill นี้นะถ้าเป็นเฉพาะหอกนะครับผมเพราะว่ามันจะดูดซับ damage แล้วทำให้เราไม่ตายเหมือนเมื่อกี้นะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ที่ทำการเปรียบเทียบนะให้มาเหมืองร้างดีกว่านะครับจะคุ้มกว่ากับการที่เราเข้าหุบเขาอสรพิษนะครับค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วแล้วเลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับเลือดมันค่อนข้างเยอะกว่าด้วยเนาะ โอเคคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆทัวร์นะครับ map นะครับผม map ในช่วงของเลเวลหกสิบ ถึงหกสิบห้านะครับแล้วก็หกสิบห้าถึงเลเวลเจ็ดสิบจะฟาร์มที่ไหนที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็คุ้มนะครับผมโอเค ถือว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในช่วงเลเวล หกสิบถึงเจ็ดสิบละกันนะครับผมโอเคก็ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับโอเคขอบคุณมากครับผม